เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละคร2 ทุ่มตอน อีแอมสรารัตน์คบใครคนนั้นตายหมด สังคมสงสัยว่าอีแอมคือฆาตกรต่อเนื่อง แต่ทนายออกมาเบรกว่าไหนละหลักฐานการวางยา ว่าแล้วก็หัวเราะกลางรายการโหนกระแส เสียงหัวเราะกระแทกเบ้าหน้าญาติคนตาย อากาศร้อนนอนไม่หลับ กระสับกระส่าย เปิดพัดลมกลัวร้อนตายเหงื่อโชกหัว บิลค่าไฟใครก็รู้ต่างหวาดกลัว พุ่งกระฉูดไม่ได้มั่วนี่เรื่องจริง เปิดทีวีผีเต็มจอขอแจ้งข่าว ดูช่อง8ร้อนกลับหนาวข่าวแม่หญิง ไปทำบุญกุศลส่งไม่ประวิง ปล่อยปลาเสร็จก็แน่นิ่งพิงบันได มีอีแอมสรารัตน์สัตว์นรก เห็นเพื่อนตายแต่โกหกแบบตัวร้าย หนูคิดว่าเพื่อนของหนูไม่ติงกาย คงง่วงนอนเลยทิ้งไว้ให้ดายเดียว เดชบุญคุณพระเจ้าเข้ามาช่วย กล้องจับภาพคอยอำนวยฉากหวาดเสียว เห็นเต็มเต็มหน้านักฆ่าเดินหน้าเซียว คืออีแอมที่มีเอี่ยวฆ่าสาวงาม ไซยาไนด์ใครได้กินสิ้นชีวิต เสพสารพิษก็สู่ขิดใส่ลงหาม เข็นรอบเมนกุศลาก่อนไฟลาม กี่ศพแล้วคนติดตามถามกันชัย พี่หนุ่มกูสู้สิบทิศแกคิดหนัก แขกรับเชิญหนุ่มร้องทักอยู่แถวไหน ที่ขอเชิญญาติคนตายมาไวๆ นั่งล้อมวงเรื่องโคตรใหญ่ใจไม่ดี ส่วนตัวกูดูทีวีนั่งหวีผม หวีเสือกหักจะเป็นลมนั่งกลัวผี ของแตกหักห้ามเก็บไว้มันอับปรี กูเงื้อแขนแล้วเหวี่ยงหวีสีชมพูปาเข้าหน้าอีสาวแอมผู้แย้มยิ้ม ทาปากแดงดูจิ้มลิ้มแต่งตัวหรู เมียตำรวจนะอีห่านผัวอุ้มชู จ้างทนายมายืนขู่ท่านผู้ชม ตอนแรกๆสำนักข่าวก็ปิดหน้า วันต่อไปเห็นเต็มตาทั้งหน้าผม ยิ้มทำไมอีดอกเห็ดโจรมีนม ควรโศกเศร้าและตรอมตรมหลังเพื่อนตาย อย่าบอกนะว่ามึงป่วยโรคจ่าเฉย ไร้ร้อนหนาวเหมือนเยาะเย้ยผู้เสียหาย ตำรวจลากไปควบคุมอันตราย คนสงสัยทิ้งสหายได้อย่างไร ส่วนทนายของอีแอมเสือกหัวเราะ ส่วนพี่หนุ่มเอามีดเฉาะไม่ให้ท้าย หลอกถามแม่งขอข้อมูลนางทนาย ท่านผู้ชมเอาตีนก่ายจอทีวี การมอมยาการวางยาไหนหลักฐาน ทนายบอกอย่าฟุ้งซ่านอย่าใส่สี ใจเย็นเย็นประชาชนปัญญาดี อย่าจู่โจมเอามีดจี้เข้าลำคอ ไซยาไนด์ในเส้นผมในหนังเล็บ ในเส้นเลือดต้องตรวจเก็บรอคุณหมอ ส่วนศพอื่นเผาร่างแล้วไม่อาจรอต้องจุดธูปแล้วนั่งย่อปักลงดินโอมผีป่าโอมผีฟ้าผีภูเขาผีปู่โสมสมบัติเฝ้าผีก้อนหินผีเรือกสวนผีหงพรายเจ้าธานินจงรวมตัวมาดื่มกินเครื่องสังเวย ที่ท่าน้ำจำได้ไหมใครมองเห็นเหล่าผีพรายสายน้ำเย็นอย่านิ่งเฉยยายอีแอมมันเดินหนีอีจำเลยยายเลือดเย็นคนคุ้นเคยทิ้งให้ตายผีทุกตัวมาสุมหัวที่ช่องสามเห็นทนายหัวเราะหยามทนไม่ไหว แทนที่แม่งจะสลดเจ็บปวดใจ อีทนายเสือกเสียงใสไม่เคยแคร์คดีนี้แม่งเพิ่งเริ่มนะพี่น้องนางจำเลยยิ้มสยองสวนกระแส ประมาณว่ากูไม่ผิดอย่ารีบแชร์เรื่องวางยาอย่าเพิ่งแฉจะแพ้ภัยคดีนี้มีเงื่อนงำและเงื่อนงำต้องตามต่อแล้วค่อยย้ำคลายสงสัย เรื่องยาพิษและมิตรรักมโนไกล อยากโดดเตะปากทนายสหายแอมกี่ศพแล้วนอนกระแด่วนอนกระตุก ส่วนอีแอมแสนสนุกเสือกยิ้มแย้มปุถุชนคนมีหัวต่างเหน็บแนมเมียตำรวจอาจถือแต้มเหนือคนตายพระเจ้าตาสุดสาครท่านสอนไว้ตายสนิทหากไว้ใจมิตรสหาย แม้เมียรักยังปักมีดจนวอดวายเป็นเท้าแชร์อาจแพ้พ่ายให้ลูกแชร์เป็นหัวหน้าหากโดนล่ากลายเป็นหมาลูกน้องเก่าอาจวางยาสร้างบาดแผล จะคบใครให้เฉลียวเอาตาแล ระแวดระวังอันมิตรแท้ไม่มีจริงเพื่อนแท้ๆก็คือแม่นั่งหน้าเศร้า แม่คนตายนั่งหน้าเฉาเฝ้าลูกหญิงนั่งถือภาพลูกที่ตายไม่ไหวติงเกลียดอีแอมผู้ทอดทิ้งปล่อยเพื่อนตาย จบตอน อีแอมสรารัตน์คบใครคนนั้นตายหมด สังคมสงสัยว่าอีแอมคือฆาตกรต่อเนื่องแต่ทนายออกมาเบรกว่าไหนละหลักฐานการวางยา ว่าแล้วก็หัวเราะกลางรายการโหนกระแส เสียงหัวเราะกระแทกเบ้าหน้าญาติคนตาย คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาซีให้เสียงภาคโดย AI